สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ไฮนายพามาเที่ยววัดอรุณราชวรวราราม ราชวรมหาวิหารนะคะ อยู่แถวอรุณอมรินทร์ก็ เรามาตามกระแสด้วยกับไอติมลายกระเบื้อง โด่งดังไปทั่วเลยนะคะ เป็นไอเทมที่แบบว่าเราคิดว่ามันเก๋มากๆเลย ที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวรวมถึงตัวเราด้วยที่จะ มาเที่ยว ชม มรดกทางวัฒนธรรมไทย ตามมาเลยค่ะ เดินเข้าซอยทางวังเดิมนะคะ สองข้างทางเนี่ย ก็สามารถจอดรถได้ฝั่งหนึ่งนะคะ แต่ ส่วนมากก็จะเต็มอะค่ะ แล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบ้านเรือน แล้วก็มีร้านอาหารนะคะ
สองข้างทางตรงนี้ ก็เป็นรถวิ่งทางเดียวนะ ถ้ามาจอดก็จอดได้ริมตรงนี้แต่ส่วนมากจะเต็ม ฝั่งนี้เป็นวัด มีโรงเรียนอยู่ด้วย ฝั่งนี้เป็นบ้าน ร้านค้า ส่วนมากจะเปิดเป็นร้านค้าให้เช่าชุด น่าจะเป็นพวกเช่า ชุดไทย คลองวัดอรุณ นี่อันนี้คือคลองวัดอรุณ กางเกงช้างก็มีขายนะ เช่าชุด อัพสลูท ก็มีร้านอาหาร Make hair ฟรีนะถ้าเกิดเช่าชุดไทย Costume for Rent นี่นะก็จะฟรี Make hair accessory set for hair accessory set for Thai costume option accessory umbrella shoe back hair ของเด็กก็มี โปรตุเกส นี่ไงแกนพาเลทวัดโพ ท่าเตียนอันนี้เป็นวัดโพ ฟรี
Free hair free nursery เข้ามาเลยค่ะห้องแอร์ เข้ามาเลยค่ะ
Thank you.
No, thank you. T'as vu 150 en vrai, je trouve ça va pour un costume avec tout ce qu'il y a.
Do have to back umbrella decoration. 150 บาททำไมมันถูกจังอะ150ถูกมาก150 บาท เราจะไปวัดอะไรไปเอาซื้อ ticket 100 บาทอีกแล้ว ทำบุญให้วัด เข้ามาอ้าวลานจอดรถไม่เต็มแล้วอ่ะ เปิดเข้าได้ไงถ้าเกิดเราจะเข้าก็เข้าได้นะ วัดพระ อะไร ขวาวัดพระโบสถ์ไปนะคะ อันนี้คือแผนผังวัดอรุณ ก็จะแต่งตัวให้เรียบร้อย มีบริการผ้าให้ยืม อ่ะ ticket ใบเดียวน้ำ1 ขวดต่อตั๋ว1 ใบ คนไทยเข้าชมฟรี คนไทยไม่ต้องซื้อตั๋วใช่ไหมคะ เออว่าไอติมกระเบื้องไปซื้อที่ไหน
อยู่ด้านในค่ะพี่ อยู่ริมน้ำขวามือ
ด้าน ริมตามขวามือนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ คนไทยเข้าฟรีนะคะ Foreigner buy ticket here คน ต่างชาติ100 บาท
อะไรคนไทยเหรอ
คนไทย ตรงนี้เขาก็จะมีทางเข้าเดินทาง เรามาตามหาไอติมกระเบื้องแล้วก็ <laughs> เป็นเอกลักษณ์เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วย ของวัดแล้วก็มาดูพระปราง ไม่เป็นไอติมกระเบื้อง โอเค ว้าวเห็นแล้วพระปรางนี่ไง อรุณคาเฟ่ นี่ป้ายชื่อ เห็นไหม
พระปรางวัดอรุณนะคะ เป็นพระปรางสถาปัตยกรรมไทยขนาดใหญ่ประกอบด้วยพระปราง ขนาดใหญ่ เป็นประธานนะคะ และปรางรองอีก4ปราง ตั้งอยู่ที่วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานครนะคะ ตัวพระปรางปัจจุบันไม่ใช่พระปรางเดิมนะคะ จะสร้างพระปรางเดิมสร้างขึ้นสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ มีความสูงประมาณแค่ 16 เมตร แต่พระปรางปัจจุบันนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัย พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในปีพุทธศักราช 2363 แต่ก็ได้รื้อพระปรางองค์เดิมและขุดดินวางราก ก็เสด็จ สวรรคตเสียก่อนนะคะ และต่อมาสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ได้ทรงมีพระราชดำริให้ดำเนินการสร้างต่อ โดยพระองค์เสด็จมาวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 2 กันยานะคะ พุทธศักราช 2385 จนแล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2394 ใช้เวลารวมกว่า 9 ปีนะคะ พระปรางได้รับการบูรณะเสมอมานะคะจนกระทั่งถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทำการบูรณะพระปรางครั้งใหญ่ ซึ่งคือแบบที่เห็นในปัจจุบันนี้นะคะ องค์พระปรางจะประดับด้วยชิ้นเปลือกหอย กระเบื้องเคลือบชามเบญจรงค์สีต่างๆ เป็นลายใบไม้ ลายดอกไม้ใบไม้และลายอื่นๆ ซึ่งส่วนใหญ่มาจากประเทศจีนนะคะ จะประดับตกแต่งด้วยกินนรกินรี ยักษ์เทวดาและพญาครุฑ ส่วนยอดบนสุดก็คือพระปรางติดตั้งด้วยยอดนพศูนย์ มีความสูงจากฐานถึงยอด 81.85 เมตร จึงกลายเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดในกรุงเทพมาอย่างช้านานเลยนะคะ แล้วเราเป็นสัญลักษณ์ของ การท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วยนะคะ
สวยมาก
น่าภูมิใจมากเลยนะคะ แล้วก็ ไอติมที่เรามาตามหาเนี่ย
ไทยมิลชี
ก็จะถอดแบบจากลายกระเบื้องของวัดพระปราง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์
อรุณคาเฟ่
ที่เป็นไอเทมที่ยอดฮิตจริงๆเลยเนี่ยเราตามมาเจอแล้วค่ะ
มาแล้วตามหาจนเจอ ไอติมสามมิติ โอลี่แอดวัดอรุณ
เรามาถึงเนี่ยรสไอติมรสชาไทยสีส้มจะหมดก่อนเลยนะคะ เหลือแต่กะทิอัญชัน แต่ไม่เป็นไรค่ะ
อ้าว
มาทาน
เอาไม่มี
อุดหนุนที่ร้านกาแฟอรุณคาเฟ่นี่นะคะ เราจะได้บุญทางอ้อมด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะรายได้จะให้กองสวัสดิการของสามเณรและพระภิกษุนะคะ ดีไหมคะ มาเที่ยวแล้วก็ยังได้ทำบุญทางอ้อมด้วยนะ อิ่มอกอิ่มใจ
นี่กาแฟ แก้วละ56 บาทเองนะ มีขนมด้วย ไม่ได้ไอติม ร้อนแก้มแดง ชิมก่อน
Gửi hình cho anh luôn nha.
ข้างนอกว่าง เพียงก้าวเดียวได้ทั้งบุญและสุขใจ เดี๋ยวค่อยมา
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไอติมละลาย นี่ เราได้ เป็นแบบกะทิอัญชันแต่ว่าชาไทยหมดไปละ ชาไทยหมดมาถ่ายรูปกัน สวยไหมเนี่ย สวยไหมสวยไปก่อนที่จะละลายเราไปถ่ายกับวัดปราง
กิจกรรมที่นักท่องเที่ยวอ่ะฮอตฮิตเลยที่ชอบทำกันก็คือมาซื้อไอติมลายกระเบื้องแล้วถ่ายคู่กับยอดพระ
ใช่
ย้อนแสงมืดตื้อ
ปรางค์อ่ะแบบนี้อะค่ะ
ฟังไม่ได้
สวยเลิศเลยค่ะ
ไปตรงนู้นไหม
อย่าถ่ายรูปจนเพลินจนลืมว่ายังมีอีกหลายที่ในวัดอรุณให้เราได้ ไปเที่ยวชมนะคะ
ในวัดแล้วก็มีของให้ช้อปปิ้งเป็นของที่ระลึกไปด้วยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็พอจนสุดทางเขตวัดแล้วก็จะมีท่าเรือ โรถทิปนะคะ ท่าเรือเนี่ยไปฟาร์มปลา ไปบางกอกน้อย ไปหลายที่เลยไชน่าทาวน์ วัดไตรมิตร ริเวอร์ซิตี้ นะ ดาวคะนองไปได้หมดเลยเหรอ ท่าเรือไปได้หลายที่มากเลย ท่าเรือไปได้หลายที่มากเลย แล้วก็มีแอปเดียวเที่ยวทั่ววัดด้วยนะคะ ท่าเรือวัดอรุณ เป็นท่าน้ำวัดอรุณนะ มีทางขึ้นทางออกเข้ามาก็จะเจอพระปราง ปรางวัดอรุณ ฝั่งสองฝั่งลุงก็จะเป็นโรงแรมเป็นที่พักนะคะโฮมสเตย์อะไรพวกเนี้ยเอาไว้แบบว่าดูวิวเป็นร้านอาหารดูวิววัดพระปรางวัดอรุณซึ่งเราก็เคยมาทั้งทานอยู่ ก็ตอนนี้เราได้เข้ามาสัมผัสถึงในวัดเลย รู้สึกแบบ ภูมิใจมากๆตรงกำแพงวัดเนี่ยก็จะมีร้านค้าขายของนะคะ ก็จะเป็นของที่ระลึกของเมืองไทยอย่างเช่นเสื้อยืด ราคาไม่แพงนะคะ300 กว่าบาทแล้วก็กางเกงช้าง เป้ของที่ระลึกเนี่ย ซึ่งอยู่ตรงท้ายวัดนะ โอเคไป เมืองไทยก็น่าเที่ยวเยอะแยะเลยเห็นไหม นักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาเลยเขานิยมเขาจะแต่งชุดไทยเช่าชุดไทยกันตรงริมทาง เวลาซื้อตั๋วแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาจะได้น้ำคนละ1 ขวดนะคนค่า ticket 100 บาทแล้วได้น้ำฟรี1 ขวด
นี่คือมาจากที่อื่นมั้ง
อันได้มาจากท่าเรือนี่ท่าเรือคือทางเข้าวัดก็คือท้ายวัดก็คือเป็นท่าเรือกับทางถนนด้านหน้าก็มีขาย ticket เหมือนกัน น้ำคนละขวดอ่ะ ก็หยิบน้ำมาคนละขวด ค่ะเห็นไหม น้ำก็ยังเป็นลายวัด อันนี้มีโบสถ์น้อยของพระเจ้าตากสิน พระเจ้าตากสินมหาราชอันนั้นวิหารน้อยของพระเจดีย์จุฬามณีเธอจะไหว้ไหม พระเจดีย์จุฬามณีอ่ะ
นะ
จะไหว้เปล่าของเธอ
จะว่าเลย
ก็ไหว้ก็เดินไป นี่ฝั่งซ้ายก็จะเป็นของพระเจ้าตากสินฝั่งนี้ก็เป็นวัดจุฬามณีนะคะ ตามราศีเกิดของใครที่จะต้องไหว้วัดพระจุฬามณีก็น่าจะมาไหว้ตรงนี้ได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูวัดจุฬามณีข้างใน เป็นไง ถอดรองเท้าก่อนนะ นี่ โอ้พระจุฬามณีสวยมากเลยอะ สวยงามมากเลยพระจุฬามณี สาธุ ไหว้พระเจ้าตากนะคะ อันเนี้ยหลวงพ่อลูกมงคลนี่มั้งเอ่ย อิ่มอกอิ่มใจมากเลย ได้มาไหว้พระที่วัดอรุณ ได้เจอพระปรางแล้วก็ได้กินไอติมด้วย ไปเดี๋ยวไปต่อ วิวริมแม่น้ำสวยไหม แล้วก็ฝั่งนี้เป็นพระปราง อีกมุมหนึ่ง
จริงมุมเนี้ยถ่ายได้เลยเนี่ย
ถ่ายได้แต่ไม่สวยเขาไม่ให้เข้าไปยืนเห็นไหม
ไม่อยาก
โอ้ยพระท้าวเวสสุวรรณอยู่นี่ ไหว้สักการะท้าวเวสสุวรรณด้วยปกปักรักษานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยักโขโย อารุเนลัมเม วราลาเมปฏิทิโตยักขานังทิปตียักโขยักเขโสอภิปาลโกหิริโอตปปะสัมปันโนธัมมิโกภัคคมาวโหอิตตเสวานุภาเวนะสทาโส โสชีวะวันตุเมสาธุ ยะวะยะยะหิทะ เอสะ คุ้มครองลูก นะคะ ไป อะไร
ประวัติวัดอรุณนะคะ เป็นวัดโบราณสร้างขึ้นแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ แต่เดิมอาจจะเรียกว่าวัดมะกอก แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นวัดแจ้งในสมัยพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ต่อมารัชกาลที่2พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ แล้ว พระราชทานชื่อใหม่ว่าวัดอรุณราชธารามถึงรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็คือโปรดเกล้าให้บูรณะปฏิสังขรณ์เพิ่มเติมอีก และเปลี่ยนชื่อเป็นวัดอรุณราชวรารามนะคะ และมีชื่อเต็มว่า วัด อรุณ ราชวราราม ราชวรมหาวิหารนะคะ ความสำคัญของวัดนี้เนี่ยเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร อยู่ในเขตของพระบรมมหาราชวังเดิมนะคะ
แล้วเขารู้ไหมว่า
และเคยเป็นที่ ประดิษฐานของ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตนะคะ ครั้งที่กรุงธนเป็นราชธานี กรุงธนบุรีนะคะ เป็นราชธานี พระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีทุกพระองค์นะคะ ได้เสด็จมาพระราชดำเนินมาพระราชทาน ผ้าพระกฐินทางชลมารคซึ่งถือเป็นพระราชกรณียกิจสำคัญที่ปฏิบัติกันมาเป็นประจำเลยนะคะ การเดินทางมาเนี่ย ถ้าเกิดมาทางรถเมล์นะคะ รถโดยสารประจำทางก็สาย 19 กับสาย 57
มีบูรณะมีซ่อมแซมอยู่ตลอดนะ
พระปรางเลยยังไม่ได้ขึ้นถึงข้างบนเลยนะ
จะขึ้นเหรอ
อ้าวก็มาแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ โหอยากขึ้นเหรอ
จะได้เห็นว่าข้างบนเขาเป็นยังไงไม่ต้องถ่ายจะดีว่าพระปรางมันเป็นยังไง
เออไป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 เข้าไป นำโดย พระพรหมวชิรเมธี
我会告诉你们哪里是漂亮的。
เจ้าอาวาสคณะภาคเก้าเจ้าคณะภาคเก้าเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวนาราม ตามเขาเข้าไป เราจะพาขึ้นพระปรางกันนะว่าสถาปัตยกรรมสมัย ย้อนยุคจะเป็นยังไงใจสูงชันนะผู้สูงอายุต้องระวังนิดนึง ขอนั่งตรงนี้ <laughs> ขึ้นไป
แล้วคนสมัยก่อนเขาขึ้นมาทำอะไรกันบนพระปราง
แค่มองมุมนี้ก็สวยแล้วคือขึ้นไม่ไหว
มาวัดอรุณทั้งทีแล้วนะคะ อย่าลืมไปสักการะ พระอรุณหรือพระแจ้งในพระวิหารวัดอรุณด้วยนะคะ แล้วก็ไปถ่ายรูปกับยักษ์วัดแจ้ง สองตนนะคะ ยักษ์กายสีขาวคือสหัสเดชะ และยักษ์กายสีเขียวคือทศกัณฐ์นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ อิ่มบุญสุขใจหรือเปล่าคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ไฮไนด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย